ครับสวัสดีครับนะ วันนี้ก็ มาถึงหน้าทับไส้ครับเอ้ย เอาเลย ผมมีอย่างละครับทำความสะอาดเรียบร้อยครับมีแต่น้ำครับนะ แต่น้ำแล้วก็ นี่บ่ยอมกลับครับ สิไปใส่ครับ ผมว่าสิไปใส่ครับ ไปด้านหน้าครับ ทางทางที่มีแต่น้ำครับ ไปใส่ครับน้ำแกงครับนะ ล่นหน้าล่ะ ไอ้เจย น้ำมาแป๊บเดียวครับนะบ่โดนครับ มาประมาณสามมือครับนี่น้ำสามมือขึ้นซ้ำพีครับ น้ำแกงน้ำเหนือครับ น้ำ น่าจะไปฟางโคราชลงมาครับนะน้ำไหล อ่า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  น่าละกลับเลย น่าละกลับ บ่ได้ครับนะ รักไป ไปทางนี้นะครับ บ่ซ้ายกลับมาแล้วครับนะ มันอัดน้ำไว้บ่ไหลลงอีกงานหนึ่งครับนะถ้าไหลลงอีกงานหนึ่งเต็มแล้วครับ น้ำแกงแค่ สามมือ สัตว์เต็มงานนะครับถ้าเปิดงานนี้งานนี้มีน้ำครับนะ ลองถ้าพอ นี่บ่ฮู้ว่าน้ำเขามาหอดไสล่ะ มีใส่คือสิบ่ได้ลงไปครับนะจะมีน้ำแล้วครับนะตอนอยู่นี่เต็มแล้วพอวอเลย ปีนี้น้ำมาเร็วครับแต่ว่าบ่แม่นน้ำ น้ำฝนในพื้นที่ครับนะน้ำจากส่วน ภาคเหนือ ภาคเหนือก็คือมาทางโคราชนะครับนะมาลำตะคองมาทางนี้มา บุรีรัมย์มาชุมพลมาน้ำมูลไหลมาจากทางพุ่นครับนะ ก็อาจจะทางอื่นฝนตกแต่ว่าทุ่งกุลาเองนี่ตก ตกพ่อ เอ่ออยากเกิดในหน้าดีๆนะครับ สิเปียกพื้นก็บ่เปียกครับพอไล่ๆครับเนาะ แต่ว่าตกแบบซี่นี่ ก็ดีกว่าบ่ตกแล้วครับเอา จังสิซุ่มบ่ซุ่มกะ ดีกว่าบ่มีหยังเลยครับเนาะ แล้วก็ใกล้จะถึง ฤดูฝนทิ้มช่วงแล้วครับเนาะปีนี้ก็น่าจะเจอ ปัญหาหลักๆตอนนี้เจอกันแล้วคือ กุจีลงครับเนาะแมงลงเขา โอ้บั้งไฟ จูดเมื่อวานนี้มาทันแล้วครับมื้อนี้จูดต่อครับ สองมือครับทาประผ้านะครับเนาะ ทางห้องแฮห้องแฮทาง มันนกสาวทางพุ่นครับเนาะ มันสังตำบลทุ่งกุลากันครับเนาะ เขตเขตไกล เขตไปทางจะเขาไปหาสุวรรณพุ่นครับไปหา ตาหาชุมพลพุ่นครับเนาะทางพุ่นจักสิบอกจังใดครับเนาะ เขตท่าตูมเออสิเขาไปหาท่าตูมครับนะ นี่ครับ แม่อึ่งเผาคือบ่ลงกินข้างในครับกินข้างนอกครับเนาะ น้ำไหลบ่ลงลุยครับเจอนี่ลุยไปเลยครับเนาะ กะว่าจะ ไปพุ่นแล้วครับเขียวๆพุ่นแล้วครับไปเรื่อยๆครับนะ แต่ไม่คนก็จะไปเรื่อยๆครับ ใส่เฮากำลังมาครับ เอามากินน้ำก่อนครับค่อยกลับลงไปครับเนาะ นี่น้ำไหลมาหลายแล้ว น้ำเขาว่าจะมาดูน้ำเขาเปิดอัดไว้นะ อ่าอัดไว้บ่ให้น้ำเขาครับ นอกจากสิล้นครับนะซึมเข้ามาครับนะ ตัวนี้อัดไว้ถ้าบ่อัดนี่เต็มครับเลย นี่ครับ อัดไว้บ่ให้น้ำเขามาไกลกว่านี้ นั่นครับระดับน้ำมาเร็วแต่ว่า ถ้าฝนทิ้มช่วงก็อาจจะลดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะนะตัวนี้ต้องเบิ่งอีกเทื่อนึง นี่วันนี้ก็เอาครับพ่อ ต้องเผากินครับนะก็พอได้กินอยู่ครับน้ำใสดี น้ำใสจริงๆครับนะ ใส่มาสองตัวอยู่ไกลมันครับนะ แม่กับลูก แม่ใหญ่กับลูกสาวใหญ่เพิ่นครับนะ นี่ครับเป็น เอ่อ ถนนที่ เต็มไปด้วยโอ้มีปลาสาบ มายาลาบหน่อยครับแล้วมันจะ ทั้งตาทั้งเผาจูทุกปีครับแต่ว่าก็มีทุกปีที่เก่าครับเนาะ ปุ่นปลาทรายมา เอางวยใส่ หมู่นี้เตรียมขึ้นครับ เราไปดักด้านบนครับ ทะลุป่าห้องนี่มันเคยทะลุไปรอบหนึ่งครับจำได้ดีครับ แม่แดงนำทีมครับ จริงๆโล่งบรรยากาศก็ดีครับน่าจะอยู่ดี แต่บ่อยู่ครับนะ มีแนวคือต่อคือเขาครับ เขาเพิ่นเคยไปแล้วครับรอบหนึงครับ แต่ว่าก็ได้ลงยามมันซื้อครับเนาะแต่ว่าก็ ของเพิ่นเพิ่นก็เขามีค่าปรับนิดนึงแหละครับเนาะธรรมชาติทุกปีจ่ายภาษีทุกปีปีละสี่ห้าร้อยยังได้เอา เออครับพอไหวเลย หลงป่าเมื่อกี้ครับไปลัดมาครับเม็ด น้ำตาลแล่นอ้อมป่าอยู่ครับ หลงหมูสี่ตัวครับน้ำตาลแล้วก็เจยเออบ่แม่นเจยครับ บุญโฮมแล้วก็ พูดบ้าน ก็ทวีทรัพย์ นะครับถ้ากรณีหลงป่านี่ครับนะ อย่าให้ขาดกันไม่นั้นขาดครับไล่ยากครับนะ ทั้งมีของเพิ่นครับนะ แล่นอ้อมป่านี่ไปบ่ถึงปองนี่หายเลยครับนะ วุ่นวายหนักไปไงครับนะ หายงัวดิ เห็นมาสองครับ ตามภาษาเลยเห็นมาสอง ออกมาอะไรเนี่ยหนึ่ง มันขึ้นว่าปองอันสั้นนี่ดิ ปองนี่สั้นๆนี่ เออ แม่น ส่วนครับจะเลาะขึ้นฟังโน่นอีกหรือเปล่าฮะ งัวหน้าอยู่บ่ท่าน สันมัดใจก็เอาเลย เอองั้นกินข้าวครับนะ เออ มันใจก็เอาทีละ ครับ มันย่างอยู่นี่ละ จังใดนี่ มันคือวะนี่ มันจักบาทกัน ซ่อมมาก่อนครับนะเป็นแต่ได้ ลงมือวะครับนะ แต่ละมือละเวียนนี่ ต้องเบิ่งสถานการณ์อย่างดีครับว่านั่นก็ได้หอบห่อเขาอยู่ครับนะ จะอยู่บ่ครับนะ อ๋อขับว่าไส้ก็อยู่ในป่าเพิ่นว่าอยู่ดีอยู่แต่ว่าหมู่นี้นี่ ลอยครับลอยปั๊บหายครับมิดจีดี ดูทางออกก็พอเบิ่งครับนะแต่ติดตามคลิปนี้ก็จะ โอ้อยู่ว่าเดี๋ยวนี้หกแห้งครับนะ แต่ออกจุดออกก็ไข่เนี่ยครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับมื้อนี้ครับนะเดี๋ยวไป ลงมือที่สิบจักบาทกัน ช่างเพิ่นกำลังอยู่ครับนอกนั้นก็เป็นปลาละหายากครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ